สวัสดีทักทายจ้าทุกคน ก็อยู่สวนหมากพริกอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งการเด็ด ที่บอกว่าเด็ดนี่ เด็ดออกแล้วก็ใส่ใหม่นี่เนาะค่ะ เพื่อกันบ่ให้มันล้ม แล้วก็ที่เด็ดออก เฮาเด็ดออกนี่ กันแมลง กันแมลงนำเนาะค่ะ เพื่อสิจำกัดวัชพืชได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็แมลงมันสิบ่หลายเนาะค่ะทุกคน เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเด้อค่ะ เราจะเอารูดใบออกนี่เนาะค่ะ ที่ออยเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่ง ใบสิรูดออกแล้วก็สิเสียบไม้ไว้นี่แม่นบ่ เสียบไม้ไว้ อันนี้คือกันแมลง กันแมลงได้นำค่ะ เนาะค่ะ แล้วก็การกำจัดวัชพืชก็สิง่ายขึ้น มันสิ เห็นบ่ค่ะ มันสิบ่เป็นเพลี้ยเป็นหยังเนาะค่ะ ใบนี้ อันนี้แต่ง เพิ่งแต่งสวนนะคะ แต่งสวนนี้ สวนนี้เพิ่งแต่งค่ะ สวนที่ไลฟ์สดน่ะ ยังบ่ทันได้แต่งนะคะ ยังบ่ทันได้ไปถึงนั่น ก็สิไปใส่ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่งแล้ว แล้วก็เอาไม้เสียบเนาะค่ะ แต่ไม่ได้สาธิตให้เบิ่งเด้อค่ะ มันก็เสียบไม้เสียบไว้เนาะค่ะ ไม้เสียบไว้ตรงนี้ เฮ็ดมัดไว้ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นต้นสูงแล้วแล้ว เราก็สิเฮ็ดประมาณนั้นอีกแม่นบ่คะ คือเป็นหลักใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อกันมันล้ม เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้คือต้องรูดออกเบิดเด้อค่ะ ที่ออยเฮ็ดให้เบิ่ง คือรูดออกหมดเลย รูดออกหมดแล้วก็เสียบใหม่เนาะค่ะ เสียบไว้ เสียบไว้ กันมันล้มด้วย แล้วกันวัชพืช บ่ต้องเสียดายว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ต้องเสียดาย มันว่าใบมันเนาะค่ะ แต่ง อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้ว สามสี่แถวแต่งแล้วเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่งแล้ว อันนี้แม่นบ่ค่ะ ที่บ่ทันได้แต่ง นี่บ่ทันได้แต่งเนาะค่ะ บ่ทันได้แต่ง ถ้าเฮาบ่ได้ถือกล้อง มันสิรูดง่ายแม่นบ่ค่ะ จับตรงนี้ เฮาก็ใส่มือ อีกมือรูดเลย รูดลงมา สิบ่ให้มันเหลือจัก แบบว่าไม่ให้มันเหลือเลยเด้ค่ะ บ่ให้มันเหลือไว้เลยเนาะค่ะ นำนี่คือกันวัชพืช เดี๋ยวถึงตอนเวลาตอนนั้นมันสิขึ้นมาใหม่เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นมันสิขึ้นมาอีก ใหม่อีกเนาะค่ะ คือนั่นแหละค่ะ สิเฮ็ดจั่งซี้ไปตลอด เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปประมาณนี้ แต่บ่ได้เอาขาตั้งมามื้อนี้ ที่จริงเนี่ย เฮาสิจับต้นจั่งซี้ ต้นแล้วก็รูดลงมาเลยเด้อค่ะ รูดให้มันลงมาเลยเนาะ ลงมา เพื่ออันนี้แมลงเฮาก็สิบ่ได้มาใกล้นำแน่เนาะค่ะทุกคน แล้วก็กันต้นมันล้มนำนะคะ ไม่ต้องเสียดายมันเด้อค่ะทุกคนนะคะ เขาบอกว่าถ้าเฮาปลูกหน่อยๆ อะ เฮ็ดได้แต่งได้ แล้วพอเวลานั้น มันก็สิขึ้นงามเองเนาะค่ะ มันจะขึ้นมาปกติ มันจะสวยขึ้นมาอีกแบบ มันก็สวยเป็นพุ่มมาคือกันค่ะ เป็นพุ่มขึ้นคือเก่าเนาะค่ะ คือตอนนี้เราแต่งก่อน แต่งสาว แต่งสาวให้มันก่อนเนาะค่ะทุกคน เราไม่ต้องเสียดายนะคะ เราไม่ต้องเสียดายกิ่งมันเนาะ กิ่งมันไม่ต้องเสียดายเด้อค่ะเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดปลูกน้อยๆ ก็แต่งได้ค่ะ เพื่อไม่ให้วัชพืชมันมาเนาะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ติไปเอาหลักเสียบคือจั่งที่เฮ็ดไว้นะคะ เนาะค่ะ อันนี้บ่ทันได้เสียบค่ะ เพราะว่าต้นมันบ่ทันได้นั่น เฮาแต่งแล้วแล้วก็ เพิ่นก็สิเสียบนำก้นทีนี้เนาะค่ะ ก็สิเสียบไม้นำก้นเนาะค่ะ ไม่ต้องเสียดายมันเด้อค่ะ นะคะทุกคน ไม่ต้องเสียดาย กำจัดวัชพืชง่ายขึ้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก่อนสิได้มาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ มันไม่ได้มาง่ายๆ เพิ่นต้องดูแล สวน 10 ไร่นี่ 10 ไร่ คือปลูกหมากพริก 20,000 ต้น คือทำอย่างนี้ตลอดเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดกันเนาะค่ะ มาตัดแต่งเนาะค่ะ มันงามแล้ว มันขึ้นมางามแล้วก็หลีมันออกเลยค่ะทุกคน เอามันออกเบิดเลยนี่นะคะ บ่ให้มันเหลือไว้ เพื่อจะให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ให้ต้นมันสูงแล้วมันสิแตกขึ้นมา มันก็สิงามไหมคะ เนาะค่ะ ไม่ต้องเสียดายมัน แต่งสาวมันเนาะค่ะทุกคน อันนี้คือการแต่งสาวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเรียนรู้ พอดีมาเจอเพิ่น มาเรียนรู้ในการแต่งนำ แบบว่าเฮ็ดจั่งใด พอมันขึ้นมาได้ส่ำนี้แล้ว เฮาสิดูแลจั่งใดเนาะค่ะ มันก็ดูแลนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มากำลังสิแต่งพอดีค่ะ กำลังแต่งกิ่ง ก็ขอโทษเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะ แต่งกิ่ง แต่งกิ่งมันจั่งซี้เนาะค่ะ แต่งกิ่งมัน เนาะค่ะ แต่งสาวมันเนาะค่ะ ก็มาเรียนรู้ชีวิตเกษตรกรนี่ กับสวนในนี่อีกแบบหนึ่งค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งเนาะค่ะ ทำเองนะคะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมานำ <laughs> ก็เลยทำเอง ทำเองถ่ายเองนะคะ ทุกคนเนาะค่ะ นี่บ่ต้องไว้เด้อค่ะ นี่ คือเอาออกหมดเลยเนาะค่ะ เราจะเอาออกหมดเลยนะคะ นะคะ ถ้าเรามีสองมือ เราก็สิจับตรงนี้เลย ก็ลูดลงเลยเนาะค่ะ เนาะค่ะ อ้อยก็เฮ็ดแล้ว <laughs> เพราะว่าอ้อยทดลองแล้วค่ะ ก่อนสิถ่ายทำ อ้อยก็ทดลองเฮ็ดแล้ว โอเค มันทำได้เนาะค่ะ ทุกคน เฮ็ดได้เนาะค่ะ อันนี้คือแต่งสาว เฮาสิเอาไว้จังซี่ แล้วก็เอาไม้มาเสียบเนาะค่ะ เอาไม้มาเสียบ สิแต่งจังซี่ไปตลอดนะคะ ทุกคน แต่งหมดสวนเนาะค่ะ เพิ่นก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอยู่ ก็ทุกมื้อค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาทำอย่างนี้ทุกวันเนาะค่ะ ก็เลยได้ความรู้อีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน เขาบอกว่าไม่ต้องเสียดายเด้อ ว่าซั่น ปลูกไว้แล้ว เอาออกเลยค่ะ พอมันโตขึ้นมามันจะแต่งอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า คือเสียบไม้แล้วแล้ว ตัดแต่งแล้วแล้ว เสียบไม้แล้วแล้วเนี่ยมันสิขึ้นมางามส่ำใดเนาะค่ะ คือดูแลได้ไหมคะทุกคนเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิแต่งไปก่อนเนาะค่ะ แต่งสาวไปก่อนเนาะค่ะทุกคน วันนี้ก็ขออนุญาตคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เอาออกหมดเลยเด้อค่ะ นี่สิบ่ให้เหลือนะคะ เราจะไว้แต่งไว้เหมือนนี้ เอาไว้เนาะค่ะ แต่ก่อนสิบ่ฮู้ อ้อยก็บ่ฮู้คือกันว่า เอ้า ในการที่แต่งจั่งซี้ เฮ็ดเพื่อประโยชน์อีหยังเนาะค่ะ บ่เสียดายมันบ่เนาะค่ะ คือไม่ต้องเสียดายว่าซั่นเนาะ เอาออกเลยค่ะเนาะค่ะ ให้มันเหลือแค่นั้น เพราะว่าการแมลง แมลงก็สิบ่มาปานใดเนาะค่ะทุกคน จะไม่มีแมลงเนาะค่ะทุกคน ก็รักษาง่าย แต่เราต้องทำหมดสวนนะคะ แปลงนี้ 3 ไร่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณมากมายที่มาแวะเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ให้ช่องน้อยๆของน้ำอ้อยคนบ้านๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด <laughs> ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ